เผื่อใจไว้ก่อน อย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำเลย เรื่องทำเธอเสียใจ หากนี่เป็นดังเธอหวังที่ตั้งใจวาดเอาไว้ สุดท้ายคงต้องกลายเป็นผู้ร้ายทำร้ายเธอ อยากทำเพื่อเธอ อยากเป็นดังคนที่เธอหวัง แต่ว่าใจก็ยังหวั่น หวั่นทำเธอคอยเก้อ กับใจเธอที่ให้ฉันมันมากมายสิ้นล้นเอ่อ ยิ่งมาก็ยิ่งกลัว เผื่อใจเอาไว้ก่อนเธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ฉันก็ยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือก ของคนที่เธอฝันเพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ จากคนดีที่เพียงฉันและเธอ แต่ก็เลิกกับคำตอบ ตีกรอบให้เธอได้เจอคนที่ดี เผื่อใจไว้หน่อยนะครับ